แมวดื้อกับหมางี่เง่าตอนที่แปดสิบสี่ขโมยจูบ ตอนที่ชูวันหนิงตื่นขึ้นมาก็เห็นโม่หรานกำลังนั่งเท้าแก้มใจลอยอยู่ที่โต๊ะ แสงตะเกียงเท่าเมล็ดถั่วสะท้อนจับในตาดำขลับของเขาดูว่างเปล่าเลื่อนลอย ชูวันหนิงจะลุกขึ้นนั่งแต่กลับไร้เรี่ยวแรงจนจึงต้องล้มเลิกความตั้งใจ ม่านลายหุยเหวินสีเทาอมม่วงพริ้วไหวเบาๆก็หันไปมองโม่หรานเงียบๆแต่คนโง่งมผู้นั้นยังจมจ่อมอยู่กับตัวเองไม่รู้สึกแม้แต่น้อยว่าอาจารย์ตื่นแล้ว เรื่องนี้ไม่อาจโทษเขาไม่ว่าผู้ใดเมื่อรู้ว่าคนรักของตนมีบุตรกับสตรีอื่นมาก่อน ความกระทบกระเทือนที่ได้ย่อมรับ ได้รับย่อมไม่น้อย สยาซือหนีนี่ผลบุตรนอกสมรสของชูวันหนิงจริงหรือจะเป็นไปได้อย่างไรกันชูวันหนิงทั้งถือตัวและจุกจิกเช่นนี้ สตรีใดในโลกจะเข้าตาเขาได้แต่หากเรื่องบุตรนอกสมรสเป็นจริง เรื่องที่แล้วชูหวันหนิงก็ต้องมีเด็กคนนี้เช่นกันแต่อยู่ร่วมกันตั้งหลายปี ไม่ว่าจะเป็นคำพูดและท่าทีในยามปกติหรือว่าเรื่องบนเตียงของชูหวันหนิงก็ล้วนไม่มีจุดใดที่ใกล้เคียงกับความว่าเป็นสามีคนอื่น ม่านลายหุยเหวิน ลายประแจจีนหรือลายตะขอหนีบเกี่ยวซับเป็นลวดลายโบราณดั้งเดิมของจีนที่มีความหมายมงคล จึงเป็นที่นิยมจนถึงทุกวันนี้เพราะนำมาใช้ได้หลายโอกาส แต่รัดเกล้าผีเสื้อทองนี้มันอะไรกันแน่ โมรานเอาหน้าผากโขกโต๊ะด้วยความหงุดหงิดสับสนจนจะบ้าแล้ว เดิมเขาก็ไม่ฉลาดเขาคิดอะไรวกวนซับซ้อนประเภทนี้ยิ่งไม่ชำนาญเป็นที่สุด ยิ่งคิดศีรษะยิ่งพองโตสุดท้ายก็กุมศีรษะถอนหายใจเฮือกเฮือก อย่างนี้เหรอ ฟุบหน้านิ่งอยู่กับโต๊ะโมรานเจ้าทำอะไรอยู่หรอน้ำเสียงทุ้มนิ่งรื่นหูเจือความแห่พร่าเล็กน้อยดุจหยกคุณซานแหลกละเอียดดังขึ้นในห้องโมรานดีดตัวปึ้งเอ่ยหน้าตื่นอาจารย์ท่านตื่นแล้วเหรออืมชูวันหนิงไอบะบะ <coughs> เหลือบตามองเขาที่นี่ก็คือเรือนแรมบนเกาะน้อยลินหลิงเหรอใช่ใช่แล้วโมรานลุกขึ้นเดินมายังข้างเตียงพรานเห็นริมฝีปากล่างชูวันหนิงคล้ายจะแตกเล็กน้อยนึกว่าเมื่อครู่ลืมตัวไปชั่วขณะจนไม่อาจควบคุมตัวเองใบหน้าพรันแดงเถือกเห็นเขาจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวชูวันหนิงจึงถามว่าเป็นอะไรไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรโมรานโบกมือซ้ำๆเบี่ยงหัวข้อสนทนาคืออย่างนี้ตอนอยู่ที่หอเซียนหยวนอยู่ๆอาจารย์ก็หมดสติไปข้าจึงอุ้ม <coughs> พระท่านมาที่นี่ทั้งอยากให้หมอจ่ายยาจากนั้นก็ได้ยินท่านละเมอถึงนึกถึงเรื่องนายเด็ดจึงทนไม่ไหวจูบท่านไปแต่คำพูดเหล่านี้ไหนเลยจะเอ่ยออกจากปากได้เสียงของโมรานยิ่งพูดยิ่งเบาดวงแววตาลึกลักอย่างที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นดูกระอักกระอ่วนอย่างเห็นได้ชัด ชูวันหนิงได้ยินว่าเขาตามหมอมาซ้ำยังเห็นสีหน้าของเขาผิดปกติหัวใจก็เต้นรัวกลัวว่าเขาจะรู้เรื่องตนถูกพิษทำให้ร่างกายกลายเป็นเด็กมือขยุ่มผ้าห่มเงียบๆอย่างอดไม่ได้ถามเสียงแหบพร่าว่าหมอว่าอย่างไรล่ะ หมอบอกว่าอาจารย์ได้ผลกระทบจากเทพศาสตราทำให้ร่างกายไม่อาจต้านทานโมรานลังเลครู่หนึ่งก่อนเอ่ยต่ออาจารย์แก่นวิญญาณของท่าน ไม่เป็นไรอ่อนแอกว่าคนทั่วไปเท่านั้นเองโมรานแต่เดิมคอยคิดถึงเรื่องรอยแผลปนบนหน้าอกของชูสวินกับชูหวันนิงคาดเดาว่าระหว่างสองคนน่าจะมีความเชื่อมโยงกันบางอย่างถ้าว่าพอได้ยินชูหวันนิงเอ่ยเช่นนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นจึงอดถามไม่ได้ว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้อาจารย์ฝีมือเก่งกาจแก่นวิญญาณย่อมมีทางอ่อนแอโดยกำเนิดแน่นอนเป็นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดกันนานมากแล้วตั้งแต่รับบาดเจ็บเมื่อหลายปีก่อนก็เป็นเช่นนี้มาตลอดชูวันนิงบอกมืออย่างไม่ใยดีสิ่งที่เขากังวลไม่ใช่เรื่องนี้แต่เป็นหมอยังพูดอะไรอีกหรือไม่โมรานส่ายหน้ากล่าวว่าไม่มีอีกแล้วเทียนแสงเทียนสลัวรางชูวันหนิงมองเขาอย่างจริงจังเช่นนั้นเมื่อครู่เจ้าหัวโขกโต๊ะทำไมโมรานทนอึดอัดอยู่สักพักสุดท้ายก็ทนไม่ไหวเปิดเผยเสียดื้อล้วงรัดเกล้าผีเสื้อทองนั้นออกจากในแขนเสื้อมาวางไว้บนฝ่ามือข้าพบสิ่งนี้หืมบนตัวท่านรัดเกล้าเปล่งประกายสีทองแวววาวหัวใจชูวันหนิงดิ่งวูบเขารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายก็ปิดไม่อยู่ชูวันหนิงหอนหายใจนิ่งเงียบไปนานทั้งสองคนไม่มีใครพูดอะไรสุดท้ายเขาหลับตาลงกำลังจะบอกความจริงออกไปกลับได้ยินโมรานพึมพำเบาๆสยาสือนี่คือบุตรชายท่านจริงๆเหรอ <gasps> โล่งอกชูวันหนิง ตึกโล่งอกอยู่ในใจ ตาเบิกกว้างเลือดในกาที่เย็นจนจับแข็งไม่ครู่ไร้เวียนอีกครั้งพูดไม่ออกไปชั่วขณะชูหวานหนิงได้แต่จ้องมองเวอเวยอีโมเวยอีที่มีสีหน้าสับสนอยู่ข้างเตียงนิ่งๆแววตาค่อยๆสื่อความหมายเป็นคำว่า เจ้าปัญญาอ่อนจังนะถูกต้องแล้วชูหวันหนิงยื่นมือไปเก็บรัดเกล้าผีเสื้อกลับมาอย่างเฉยชาโดยรอให้โม่หรานตอบสนอง เคยบอกแต่เจ้าแรกแล้วไม่ใช่หรือเหตุใดจึงถามอีกโม่หรานปิดหน้ากระ <coughs> สำลักน้ำลายตัวเองถึงไหนล่ะ เคยบอกเจ้าแต่แรกแล้วไม่ใช่หรือว่าเหตุใดจึงถามอีกโม่หรานปิดหน้ากล่าว ข้าเพียงแค่ถามดูให้แน่ใจอีกทีแม้ชูหวันหนิงยอมรับซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าสยาซือนี่ก็คือเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาว่าสุดท้ายโม่หรานยังคงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเขาข่มความอัดอั้นอย่างรุนแรงเอาไว้รอบตัดสินใจว่าเราเจอสยาซือนี่ก่อนจะต้องทำเขาให้ได้ตราบใดที่สองคนนี้ไม่หยดเลือดพิสูจน์ให้ให้ตายข้าก็ไม่หวั่นเชื่อหลังจากปรับลมหายใจสักพักกำลังวังชาชูวันหนิงค่อยๆกลับคืนมาลุกขึ้นนั่งบนเตียงได้ เสื้อผ้าของข้าล่ะ เขาลูบอกเสื้อตนเองตกตะลึงเล็กน้อยก่อนจะนิ้วหน้าเหตุใดจึงไม่เรียบร้อยเช่นนี้โมราน <coughs> ไม่กลัวว่าเขาจะจำอะไรขึ้นมาได้โมรานจะรีบหาเรื่องพูดอาจารย์ท่านหินแล้วกระมังได้ยินว่าอาหารที่นี่ไม่เลวทำน้ำแกงเต้าหู้ฝอยได้อร่อยเป็นพิเศษเราลงไปลองชิมดูหรือไม่ข้าเลี้ยงเอง หวนซื่อโตฟูหรือเต้าหู้หวนซือเป็นอาหารขึ้นชื่อของไหวหยางมณฑลเจียงซูเล่ากันว่าเป็นอาหารที่จักรพรรดิเฉียนหลงโปรดปรานมีกรรมวิธีการทำที่ประณีตโดยนำเต้าหู้มาซอยเป็นเส้นเล็กละเอียดยิบเท่ากันใส่ลงน้ำแกงที่เคี่ยวจนเข้มข้นให้เส้นคนให้เส้นเต้าหู้กระจายใส่เนื้อและผักตามชอบ มันก็เหมือนขนมจีนหรือก๋วยเตี๋ยวมันเราว่ะ เต้าหู้ทำจากถั่วเหลืองนะ อืม เราลงไปลองชิมดูหรือไม่ข้าเลี้ยงเองชูวันหนิงเหลือบมองเขาด้วยสายตาเย็นชาเป็นเงินที่ข้าให้เจ้ามิใช่หรือแม้จะกล่าวเช่นนี้แต่ยังคงสะบัดแขนเสื้อกว้างผลักประตูเดินลงไปชั้นล่าง อาหารบนเกาะน้อยหลินลิงคล้ายคลึงกับอาหารหยางโจวสดใหม่มีเอกลักษณ์รสชาติกระเดียดหวานซึ่งเข้ากับความชอบของชูวันหนิงยามนี้งานประมูลของหอเซียนหยวนสิ้นสุดลงแล้วเหล่าผู้ฝึกบำเพ็ญส่วนใหญ่ออกเดินทางจากไปแล้วพวกโมรานจองห้องพักจึงไม่ต้องเจาะจงสวมเสื้อคลุมปิดบังตัวตนพอสองคนนั่งลงที่โต๊ะเสี่ยวเอ้อก็ยกชาปี้หลัวหยุนมาสองถ้วยพร้อมยื่นรายการอาหารให้ก่อนจะถอยออกไป ชาปี้หลัวหยุนชาเขียวประเภทเดียวกับของมณฑลเจียงซูจัดเป็นหนึ่งในสิบอันดับสุดยอดของชาจีน อาจารย์ท่านดูก่อนเถอะเจ้าเลือกเลยอาหารแถบเจียงหนานข้ากินได้หมดชูหวันหนิงว่าพรางยกถ้วยชาขึ้นจิบถ้าพอน้ำชาแตะถูกริมฝีปากเขาก็มุ่นคิ้วฉับโมรานถามว่าเป็นอะไรหรือลวกปากเหรอ ไม่เป็นไรอาจเพราะอากาศแห้งปากเลยแตกนิดหน่อย โอ้โหพระเจ้าชูวันหนิงกล่าวลูบพางรูปริมฝีปากตนอย่างแคลงใจแปลกจริงปากแตกตั้งแต่เมื่อใดวะเนี่ยโมรานก้มหน้าด้วยความร้อนตัวทันทีกว่าอาหารจะยกมาตั้งโต๊ะต้องใช้เวลาสักพักระหว่างนี้ชูหวันหนิงกับโมรานจะคุยกันถึงเรื่องเกิดขึ้นในหอเซียนหยวนเนื่องจากทั้งสองออกจากงานก่อนจึงไม่รู้ว่าสุดท้ายและเทพศาสตราตกมาอยู่มือผู้ใดแต่นี่ไม่เป็นไรเพียงออกไปสอบถามดูก็รู้แล้วระหว่างพูดคุยบนโต๊ะค่อยๆเต็มไปด้วยอาหารหยางโจล่าลานตาชูวันหนิงเห็นว่าคงไม่ได้ข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้จึงไม่คุยเรื่องนี้อีกเขากวาดตามองถ้วยชามเต็มโต๊ะเงียบไปสักพักก็ตวัดสายตาขึ้นจ้องเด็กหนุ่มที่ยิ้มอย่างประหม่าอยู่ตรงข้าม ชูวันหนิงถามว่าเจ้าเคยมาเจียงหนานมาก่อนหรือโม่หรานซึ่งผ่านมาแล้วชาติหนึ่งย่อมเคยไปยนทิวทัศน์ของดอกชิ่งในหมอกฝนเจียงหนานมาก่อนแต่เขาไม่หรือมายามนี้ตนเพิ่งอายุสิบเจ็ดปีเพิ่งมาอยู่ยอดเขาสื่อเซิงได้สองปีกว่านั้นจึงส่ายหน้าทันทีตอบว่าไม่เคยชูวันหนิงหลุบตาสีหน้าเรียบเฉยเอ่ยเสียงกังวานแต่อาหารที่โต๊ะนี้เจ้ากลับสั่งได้ดีหืมได้ยินเช่นนี้โมรานพลันนึกขึ้นได้อาหารก็ตนล้วนสั่งตามความชอบของชูวันหนิงเดิมอยากเขากินดีสักหน่อยเพื่อฟื้นฟูร่างกายกับลืมว่าตนไม่ควรรู้เรื่องอาหารไหวอย่างดีเช่นนี้ตอนเด็กข้าทำงานในห้องครัวของโรงดนตรีต่อให้มีอาหารมากมายที่ไม่เคยลิ้มลองแต่อย่างน้อยเคยได้ยินมาบ้างชูวันหนิงไม่ได้ซักไซ้ต่อตอบว่ากินข้าวเถอะเจียงหนานติดน้ำซ้ำเกาะน้อยลินหลิงจะมีกุ้งหอยปูปลาอุดมสมบูรณ์ด้วยเหตุนี้บนโต๊ะไม้จีมู่ทรงจัตุรัสจึงเต็มด้วยอาหารทะเลและอาหารจากแม่น้ำครบถ้วนปลาไหลกรอบเปรี้ยวหวานเหลียงสีปลากุ้ยร่างกระรอกทอดเปรี้ยวหวานกั้งนึ่งหอยยักษ์หอยสังนึ่งดอกเบญจมาศปลาเหลียนตุ๋นส่งเครื่องก็กลิ่นหอมฉุน ปลากุ้ยร่างกระรอกทอดเปรี้ยวหวานคืออาหารทำจากปลากุ้ยอี้ตัวใหญ่เนื้อเยอะก้างน้อยนำมาบั้งเนื้อถี่ๆเมื่อนำไปทอดเนื้อส่วนถูกบั้งจะตั้งตัวสูงและฟูขึ้นทำดูคล้ายตัวกระรอกจากนั้นราดน้ำปรุงรสลงไป เนื้อปูน้ำใสอะไรอะไรเนี่ยปลาเหลียนตุ๋นทรงเครื่องเหรอ ใช้หุยเหลียนอี้เป็นอาหารดั้งเดิมขึ้นชื่อของมณฑลเจียงซูปลาเหลียนคือปลาลื่นหรือปลาเกล็ดเงินเป็นปลาหัวโตอยู่ในวงปลาตะเพียนตามภัตตาคารจึงนิยมนำมาประกอบอาหารหรือกินเป็นปลาดิบ ส่วนอาหารจากจานผักและเนื้อสัตว์อาหารเรียกน้ำย่อยและของหวานก็ล้วนตรัสเตรียมอย่างพิถีพิถันสวยงามชวนลิ้มลองหัวสิงโตเนื้อปูน้ำใส ซูจีโถหรือลูกชิ้นหัวสิงเป็นอาหารไหวอย่างเช่นกันสูตรดั้งเดิมทำจากเนื้อหมูนำมาปั้นเป็นก้อนกลมใหญ่ตุ๋นน้ำแดงหรือน้ำใสแล้วกับผักจำพวกกะหล่ำปีถ้ามันดูเหมือนแผงคอสิงโตต่อมามีการพลิกแพลงหลากหลายขั้นหลากหลายขึ้นโดยการอาจผสมเนื้อปูเนื้อวัวหรือทำเป็นแบบมังสวิรัติก็ได้ หัวสิงโตเนื้อปูน้ำใสปูหมูวุ้นเย็นแกงไก่ตุ๋นเต้าหู้เส้นโอ้ยหิวข้าวละ เสี่ยวหลงเป่าไส้น้ำแกงแกงเต้าหู้ฝอยอีกมากมายจนบรรยายไม่หวาดไม่ไหวสุดว่าอาหารเต็มโต๊ะเลยทั้งข้าวหวานเนาะเมื่อร้านเอามือเท้าแก้มมองเสี่ยวเอ้อวางจานขนมดอกกุ้ยลงบนโต๊ะอย่างเป็นสุดท้ายเนี่ยขนมดอกกุ้ยนี่ของชอบของสยาเซนี่กับ กับกับกับ สวีฟงเหนียน <laughs> ชาติที่แล้ว จากนั้นมองดูชูวันหนิงเงียบๆพลางคิดในใจวันนี้มีอาหารมากเช่นนี้ไม่รู้เขาจะเลือกกินอย่างไหนก่อน พอคิดแล้วก็ลอบเดิมพันกับตัวเองต้องเป็นหัวสิงโตเนื้อปูแน่ กินดอกกุ้ยแน่นอนนี่คืออาหารจากหยางโจชูวันหนิงโปรดปรานที่สุดดังคาดหลังจากอาหารทุกจานตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วตะเกียบก็ยื่นที่จานนั้นก่อนโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยเมื่อหลานลอบถอนใจคนนี้เดาอะไรง่ายอย่างนี้คิดว่าจะกินหรือทำไมล้วนไม่เคย ตุ๊บ หัวหัวสิงโตกลมดิกน่ารักหนึ่งตกลงในชามโมรานอะ เปลี่ยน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 อะไรเนี่ยโมรานเงยหน้าขึ้นอย่างอึ้งงานสีหน้าฉายแววตกใจอาอาอาจารย์หลายวันนี้ร่างกายข้าเจ็บป่วยรบกวนเจ้าดูแลแล้วข้าไม่ได้ฟังผิดไปกระมังโมรานตกตะลึงยิ่งกว่าเดิมชูวันนิงบอกว่า บอกข้าว่ารบกวนเจ้าดูแลหรือชาติก่อนเขาไม่เคยได้ยินอาจารย์เอ่ยคำพูดเช่นนี้เลยสักครั้งชูวันหนิงเห็นไม่ได้เด็กหนุ่มนั่งฝั่งตรงข้ามค่อยๆหน้าแดงขึ้นครางหว่างคิ้วคลายออก ดวงตาค่อยๆเบิกกว้างผมเส้นหนึ่งตรงหน้าผากชี้โดเดสั่นไหวไปมาชูวันนี้รู้สึกทำตัวไม่ถูกอยู่บ้างแต่ยังต้องรักษามาตรจึงจิบชาอย่างเยือกเย็นเจ็บปากชะมัด โอ้ยเจ็บ ความจริงช่วงเขาอยู่โมรานในฐานะสยาซือนี่นั้นชูวันนี้นึกในตนเองเสมอตกกลางคืนมาคิดทบทวนก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาตนเข้มงวดแข็งกระด้างเกินไปจริงๆกับโมรานยิ่งไม่เคยปกปิดสีหน้าท่าทีนับจากนั้นมาเขายังบอกตนเองว่ารอร่างกายฟื้นคืนสภาพดังเดิมแล้วจะมาทำเช่นนั้นอีกเป็นอันขาดจะมากจนก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วตอนที่เสียนจีมายังแดนทานดอกท้อชูหวันหนิงกระแอมกระไออยู่นานกว่าเอ่ยปากถามอย่างถามเขาได้ว่าทำอย่างไรศิษย์จึงจะกลัวตนเองน้อยลง เสียนจีตกตะลึงเล็กน้อยจากนั้นก็บอกว่าอันดับแรกท่านต้องแสดงความรักและความห่วงใยต่อศิษย์อย่างเหมาะสมแสดงความรักและความห่วงใยเหรอชูวันหนิงนึกไม่ว่านึกได้ว่าโมรานอาจไม่เคยกินหัวสิงโตเนื้อปูดังนั้นจะเอ่ยน้ำเสียงเรียบเฉยหัวสิงโตเนื้อปูน้ำใสชะหมูติดมันชั้นดีมาสับละเอียดผสมกับไข่กุ้งเนื้อปูและ ไข่ปูปั้นเป็นก้อนกลมเนื้อแน่นนำหัวสิงโตที่ปั้นได้รูปแล้วเคี่ยวในน้ำแกงซ้ายใส่ผัดชิงช่ายลงไปเวลากินตักใส่หม้อดินเผาสีสันสวยงามยิ่งนักเมื่อรานนิ่งอันไปกินข้าวกินข้าวสิจะร่ายตำรับตำราทำอาหารทำไม ชูวันหนิงกลับรู้สึกว่าตนอุตส่าห์อดทนแนะนำกลับเป็นการแสดงความรักความห่วงใยอย่างหนึ่งต่อศิษย์ดังนั้นอาหารการกินในเวลาต่อมาเมื่อรานชิมอาหารแต่ละจานรอบหนึ่งฟังพรางฟังบรรยายรายละเอียดอาหารยาวเหยียดเหมือนกระท่องมาจากบันทึกอาหารเจียงไหวหากไม่ใช่เพราะน้ำเสียงชูวันหนิงทุ้มต่ำไพเราะเมื่อรานคงล้มโต๊ะไล่คนไปแล้วนี่ได้ยินข่าวหรือไม่ของประมูลชิ้นสุดท้ายของหอเสียนยวนถูกคนสำนักหนูเฟิงแห่งลินอีประมูลไปได้ ห้องรับรองส่วนตัวกั้นแยกด้วยมู่ลี่ไม้ไผ่เสียงพูดคุยกันในห้องข้างๆค่อนข้างดังพวกโมรานจึงได้ยินอย่างชัดเจน ชูวันหนิงพลันหยุดแนะนำหมูวุ้นเย็นแลกเปลี่ยนสายตากับโมรานจากนั้นก็จดจ่อเงี่ยหูฟังชายหยาบกระด้างคนหนึ่งกำลังพูดจะไม่ขาได้ข่าวได้อย่างไรเป็นเทพศาสตรากำลังราคาสามล้านล้านตำลึงทองจ่ายทันทีตรงนั้นไอเยียราคาสูงเสียดฟ้าจริงๆชาตินี้ข้ายังไม่เคยเห็นเงินมากมายถึงเพียงนั้นมาก่อนเลยดูเจ้าสิเจ้าไม่รู้หรือว่านอกจากเทพศาสตราเล่มนี้แล้วสำนักรู้เฟิงยังจ่ายอีกห้าพันแปดหมื่นซื้อเบาะคนงามกระดูกผีเสื้อด้วยสวรรค์เบาะคนงามกระดูกผีเสื้อนี่เอามากินทั้งเป็นหรือฝึกบำเพ็ญคู่มิใช่หรือการบำเพ็ญนี่น่าเหยียดหยามพันนี้สำนักอันดับหนึ่งในใต้ล่าหรือกลับกระทำอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้ไม่เข้าท่าเกินไปแล้วสหายสู่กล่าวผิดแล้วบอกคนงามกระดูกผีเสื้อคือการฝึกบำเพ็ญที่สมเหตุสมผลหาใช่เคล็ดวิชาต้องห้ามไม่ บอกคนงามแม้ตาตาเหมือนเหมือนกับปลาถึงอย่างไรก็ไม่ใช่มนุษย์นี่ก็เหมือนกินผลไม้เซียนมาช่วยให้การฝึกก้าวหน้าไม่ข้อใดให้ประนาม ขออภัยที่ข้ามิอาจเห็นด้วยอีกคนหัวเราะเบาๆผู้ที่ซื้อบอกคนงามนี่เหมือนจะเป็นศิษย์หนุ่มที่เร้นกายของสำนักหลูเฟิงชื่อเยี่ยอะไรชีสักอย่างได้ยินว่าวางมาดเสียใหญ่โตมาคิดจะเป็นพวกอาศัยการหลับนอนกับสตรีมายกระดับฐานการฝึกบำเพ็ญเช่นนี้ข้าว่าสำนักหลูเฟิงคงใกล้ดับแสงแล้ว ข้างๆมีคนหัวเราะ <laughs> กล่าวว่านี่จะอะไรนักหนาวะเนี่ยก็ล้วนชอบของสวยของงามกันทั้งนั้นเนาะคนอยู่ด้านข้างพากันล้อมวงถกเรื่องคุณธรรมและศีลศีลธรรมไม่มีอะไรควรค่าให้ฟังต่อชูวันหนิงเอ่ยทวนเสียงเบาเทพสัตราถูกสำนักรู้เฟิงซื้อไปแล้วเท่าที่ฟังเหมือนจะเป็นเช่นนั้นชูวันหนิงเผยสีหน้ากังวลอย่างอดไม่ได้ท่าจะยากแล้วเรื่องนี้หากสืบหาเบาะแสต่อต้องสืบที่สำนักรู้เฟิง เขากล่าวเช่นนี้โบราณจะนึกขึ้นมาได้หรออ่ะก่อนเอ่ยเสียงเบาเดิมอาจารย์คนสำนักหรูเฟิงนะ ไม่อยากกลับไปเหรอพอคิดถึงการกลับสำนักหรูเฟิงชูวันหนิงก็ไม่สีหน้าเหนื่อยหน่ายหน้านิ่วยุ่งยากใจ แม้สำนักนี้จะเป็นสำนักใหญ่เลื่องชื่อในโลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงแต่ข้าเคย <coughs> เขาพูดเขาเพิ่งพูดได้เพียงครึ่งเดียวจู่ๆห้องโถงใหญ่ก็มีเสียงโวกเวกดังมาเล่าปานเนียงให้เจ้าห้าร้อยตำลึงทองจัดการเตรียมพื้นที่ทันทีไล่ลูกค้าพวกนี้ออกไปให้หมดวันนี้คุณชายน้อยของเราจะเหมาที่นี่ จบตอนครับ